And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม วันนี้เราอยู่กันใน map Royale High นะคะ ซึ่งเพื่อนๆบอกว่าเขามีการอัปเดตชุดใหม่ นี่ไง โอ้โห ชุดสวยมากๆเลย ว้าว เสื้อผ้าหน้าผมของเธอแบบเป๊ะมากๆเลยนะคะไฮสวัสดีจ้าคนสวย โอ้โห เดี๋ยวเราขอดูรายละเอียดนิดนึงนะคะว่า เสื้อผ้าใหม่ในแบบของ Royale High ที่อัปเดตมาในวันนี้เป็นแบบไหน โอ้โห ดูรายละเอียดสิ สวยมาก อ c เซสซอรี่ที่เพิ่มมาใหม่นะคะ ก็เยอะมากๆเลย ดูเหมือนว่าร่างกายของเธอจะเหมือนจริงขึ้นมาเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอแอบดูรายละเอียดด้านหลังนิดนึงนะคะ โอ้โห สวยมาก เป็นผ้าแบบพริ้วๆนะคะ แล้วก็โอ้โห ดูนั่นสิ มือกับเท้า เฮ้ย มันเหมือนกับว่าเป็นมือของคนจริงๆเลยอะมีเป็นแบบนิ้วมือนะคะ ไม่ใช่เป็นแบบ Roblox เหมือนพี่ฝนแล้วอะสวยมากๆเลย เอาเธอไปไหนแล้ววะอุ๊ย พี่ฝนกดผิด กดไปโดนน้ำพุแห่งโชคชะตา เอาอย่างนี้ก็แล้วกันไหนๆเราก็มาแล้ว เราขอน้ำพุแห่งโชคชะตาหน่อยก็แล้วกันนะคะว่า วันนี้เราจะโชคดีหรือเปล่า ซึ่งคำถามในวันนี้มีอยู่ว่าถ้าเราเข้าไปว่ายน้ำใน beach house นะคะ แล้วก็เจอแสงระยิบระยับ แล้วก็อัญมณีในถ้ำเนี่ยเราจะทำยังไง พี่ฝนตอบข้อ B นะคะก็คือเข้าไปสำรวจ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราเข้าไปสำรวจแล้วนะคะ เราจะเจออัญมณี ใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้อัญมณีมาเพิ่ม โอ้โห 529 diamond ด้วยกัน ว้าว สุดยอดมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ฝนก็พามาดูอ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะ ที่มีการอัปเดตในซัมเมอร์นี้นะ ดูสิ เสื้อผ้าสวยๆ มากเลยนะคะ เราไปดูราคากันดีกว่า oh my god <laughs> ว้าว ราคาแพงมาก 35,000แต่แบบได้ครบชุดเลยนะ เป็นกระโปรงซึ่งมันมี 3 แบบด้วยกัน รองเท้าก็สวยนะคะ เป็นรองเท้าของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง ซึ่งความพิเศษของเขาในเวอร์ชั่นนี้นะคะ ก็คือเหมือนกับว่า มือแล้วก็เท้าเนี่ยมันจะเหมือนกับคนมากขึ้นนะ แล้วก็ดูสิ โอ้โหหน้าอก ซึ่งมีหน้าอกจริง ๆ ด้วยอะสวยมากๆเลย เป็นชุดสไตล์แบบโบฮีเมียนเนาะ เป็นแบบยิปซียิปซีนิดนึงนะคะ ดูสิ สวยมากเลยอะเป็นมือจริงๆอะเป็นนิ้วมือ นิ้วโป้ง นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนี่ครบเลยนะคะ โอ้โห อยากได้มาก แต่แบบราคาแพงมากแล้วก็มีเครื่องประดับครบเซตทุกนิ้ว โอ้โห อะไรจะประมาณนั้น มีกระเป๋า กระเป๋าก็ไม่ใช่แบบราคาธรรมดานะ ดูสิ 25,000 กระเป๋าอะไรจะแพงเบอร์นั้น แล้วก็มีเครื่องประดับหัวด้วยนะคะ นี่โอ้โห พี่ฝนมีตังค์แค่ 30,000 39,000อ่ะ ไม่พอซื้อ แต่ว่าวันนี้เนี่ยตั้งใจจะมาซื้อแบบเซตอันหนึ่งนะที่แบบตั้งใจมานานแล้ว แล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมอันนี้นะคะ จะต้องเก็บตังค์หลายวันเลยอะกว่าจะได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอสิ่งที่จำเป็นในวันนี้ก่อนก็แล้วกันก็คือหน้าอกนะคะ เพราะว่าคอนเทนต์ในวันนี้ของพี่ฝนน่ะจะมาแต่งตัวเป็นนี่เลย Bella Poarch นะคะ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเราใส่ชุดสีเหลืองใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยพี่ฝนจะมาแต่งตัวในแบบชุดสีดำนะในเพลงที่ชื่อว่า Build a Bit เอาแบบคล้ายๆเหมือนๆเลยดีกว่าเนาะดูซิว่าวันนี้เราจะสามารถแต่งตัวแบบ Bella Poarch ได้หรือเปล่านี่ไง พี่ฝนจะซื้อเกาะอกอันนี้ไปนะคะ เพราะว่าน่าจะเหมือนกับชุดของเธอมากที่สุดแล้วนะ โอเคเราเสียตังค์ไปทั้งหมด 18,000 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวเป็น Bella Poarch กันดีกว่าค่ะ เอาล่ะ เสียตังค์แล้วสบายใจ <laughs> ไปทุกคนไปแต่งตัวกัน วู้ฮู้ อันดับแรกนะคะในการแต่งตัวเราก็จะต้องนำอ c เซสซอรี่ของเราออกให้หมดก่อนนะ พี่ฝนจะต้องเอาจอร์จออกแล้วก็หูฟังเอาออกนะคะ แล้วก็เราต้องเปลี่ยนทรงผม ซึ่งผมของ Bella Poarch นะคะ คราวที่แล้วพี่ฝนเปลี่ยนไปแล้วเนาะ ขอดูนิดนึงนะคะว่าอยู่ตรงไหน นี่ไงทรงนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงฮึบ เจอแล้ว เอาล่ะ เปลี่ยนเลย แล้วก็เราจะต้องใส่ปลอยผมข้างหน้านิดนึงนะคะ ประมาณว่าเป็นปลอยผมแบบยาวๆเนาะ อันไหนดี เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ มีให้เลือกหลายแบบ เอาล่ะ พี่ฝนใส่เรียบร้อยไปแล้ว ต่อไปเราจะต้องเปลี่ยนสีผม ซึ่งตอนนี้เป็นสีดำใช้ได้อยู่แล้วนะคะ มา เดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้ากันก่อน เสื้อผ้าในที่นี้ดูเหมือนว่าจะใช้ไม่ได้นะชุดเนี้ย <laughs> เอ้ย มีเพื่อนเข้ามา โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราขอดูเกาะอกก่อนที่เราซื้อมาเมื่อกี้นี้อยู่ไหนล่ะ เอ๊ะ หาไม่เจอ เอ้ย อยู่ไหนอะอยู่ข้างบนหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงเจอแล้วโถ อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็สีเกาะอกจะต้องเปลี่ยนเป็นสีดำ นี่เลย สีดำแบบนี้ เอ้า <laughs> แต่งตัวเป็นคู่แฝด Bella Poarch โอเค ตอนนี้เราได้เกาะอกสีดำแล้ว แล้วก็เราจะต้องใส่อะไรต่อ ต้องใส่รองเท้านะคะ รองเท้าของเธอก็ต้องเป็นสีดำ เดี๋ยวพี่ฝนลองคู่นี้ก่อน คู่นี้ก็ใช้ได้นะ ดูสิ อุ้ยสวยเหมือนกันนะคะ โอ้ ใช้ได้เลย ทรวดทรงองค์เอว เอวเล็กนิดเดียว มีสะโพก น่ารักน่ารัก แต่แบบพี่ฝนอยากได้ที่แบบสูงกว่านี้ เพราะฉะนั้นเราจะใช้รองเท้าแบบสตาร์ก็แล้วกัน ต้องเป็นรองเท้าสีดำ นี่เลย เปลี่ยนสีให้หมดทุกอย่าง นี่ โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้ รูปร่างของเราดูสูงขึ้นมากแล้วนะคะ ได้รองเท้ามาช่วย แล้วก็ดวงดาวตรงนี้เราจะต้องเอาออก เห็นเพื่อนๆหลายคนถามว่าทำยังไงให้ตัวผอมๆสูงๆ เราต้องซื้อนะ เราต้องเก็บเพชรมาให้ได้แบบเยอะๆนิดนึงนะคะ ให้ตรงกับราคาที่เขากำหนดเอาไว้ แล้วก็ซื้อจ้ะ เราถึงจะได้แบบรูปร่างที่เราต้องการแบบนี้นะ ตอนแรกพี่ฝนก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน เพชรเพิร์ดอะไรไม่มี พี่ฝนใช้วิธีการแบบฟาร์มเอาเนอะ ก็คือเข้ามาเก็บเงินในอพาร์ตเมนต์ของเราที่เครื่องคอมพิวเตอร์ทุกวันนะคะ แล้วก็ไปหมุนกงล้อแห่งโชคชะตา ไปที่บ่อน้ำพุแห่งโชคชะตา แล้วเราก็จะสามารถรับเงินได้ โอเค เดี๋ยวขอทักทายเพื่อนก่อนนะคะ เพื่อนเข้ามาสวัสดี สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวต่อ เอ้า <laughs> พี่ฝนลืมเปลี่ยนหน้า โอเค เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนหน้าก่อนนะคะ หน้าตาของ Bella Poarch ก็จะประมาณแบบตาเฉียวเฉียวเนาะ ตาเฉียวเฉียวนิดนึง แล้วก็ดวงตาเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่ามีลูกครึ่งเป็นชาวเอเชียนะคะ ตาสีน้ำตาลดวงไหนดี ขอดูก่อนนะ อุ๊ย อันนี้ก็น่ารักนะคะ สวยใช้ได้เลย แต่แบบว่ายังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะ มีหลายแบบเหมือนกันน่ะ แบบนี้ก็น่ารัก ลองเปลี่ยนดู โอ้ my god ดวงตาฉ่ำเกินไป อุ๊ย อันนี้ก็น่ารัก พี่ฝนคิดว่าเราลองไปเปลี่ยนดวงตาเองดีกว่า จะได้ถูกใจนะคะ มีหลายแบบเหมือนกัน เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ ดวงตาของ Bella Poarch ก็จะแบบออกเฉียวเฉียว ใช่ไหม ดวงตาสูงๆนิดนึง นี่ อันนี้ โอ้ โอ้ย อันนี้ไม่สวย เปลี่ยนใหม่ อันนี้ได้ไหม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ นี่ดีกว่า อันนี้ นี่ ดวงตาดูมีประกาย แล้วก็เปลี่ยนสีตานิดนึงเป็นสีน้ำตาลนะคะ เรามาดูที่ accessory อื่นนี่ไง อายไลเนอร์ นะคะ แล้วก็มันจะมีเหมือนกับ ให้เราใส่เป็น blush on นะ เป็นปัดแก้มอะ่ะ มันจะมีสล็อตให้เราใส่ สล็อตที่1 สล็อตที่2 แล้วก็สล็อตที่3 นี่แบบนี้ โอ้ น่ารักเหมือนกันค่ะ แต่ขอแบบเป็นสีชมพูเข้มๆนิดนึงได้ไหม เดี๋ยวขอซูมดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ ดูซิว่าโอเคหรือเปล่า ก็ได้นะ อุ้ยแต่แบบว่ามันมีกระข้างหน้า แต่แบบสีแก้มได้ ขอเปลี่ยนดีกว่า มีแบบสีแก้มอย่างเดียวหรือเปล่า ต้องเลือกค่อนข้างนานนิดนึง เดี๋ยวเอาออกก่อนนะ ฮึบ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเข้ามาในการแต่งหน้าแต่งตัวแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนแปลงใบหน้าของเราได้เองนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเราได้นี่ ใส่อายไลเนอร์เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นแบบคิ้วนะ สล็อตที่2เราก็จะใส่เป็นแบบ เป็นปัดแก้ม blush on สวยๆ น่ารัก อุ๊ย อันนี้ใช้ได้เลย สีชมพูโอเคเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูลิปกันดีกว่า custom lip ดูซิว่าเราจะใช้ปากแบบไหน ต้องเป็นปากแบบอวบอิ่มนิดนึง อ้าวโธ่ อุตส่าห์เปลี่ยนตั้งนาน เฮ้ย งั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปใช้แบบที่เขามีให้ดีกว่า <laughs> น่าจะง่ายที่สุดละ โอเค เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนดูนิดนึงนะคะ อันไหนดี อันนี้ก็สวยนะ นี่ อันนี้ก็น่ารักอยู่ ก็พอใช้ได้นะคะ นี่ อันนี้สวยใช้ได้ โอเค จะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเยอะแยะ แต่แบบเพื่อนๆสามารถเข้ามาทดลองเล่นได้นะคะ ดูสิ มีหลายแบบเหมือนกัน โอเค พี่ฝนตกลงใช้เป็นอันนี้แหละ เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู accessory อย่างอื่น เพราะว่า Bella Poarch เนี่ยเขาจะมีแบบเป็นรอยสักนะ เป็น tattoo แต่แบบว่าพี่ฝนไม่มีอ่ะ ทำไงดีอ่ะ เราก็หาที่แบบใกล้เคียงที่สุดได้ประมาณนี้นะคะ ใส่นี่เข้าไปก่อน Magical Star วิงวับนี่ โอ้โห สวยเหมือนกันนะ สวยใช่เล่นเลยดูสิ โอเค เดี๋ยวขอไปดู accessory อย่างอื่นต่อดีกว่า ใส่อะไรต่อดีล่ะ ใส่ไมโครโฟนได้ไหม นี่ เป็นไมโครโฟนนะคะ ใส่เข้าไปเลย สีดำ แย่ เพราะว่าเขาเป็นนักร้องแล้วนะตอนนี้ นี่ โอ้ยใช้ได้สวย โอ้ย มีน้องสาว Bella Poarch ด้วย ดูสิ ขอทักทายเพื่อนๆก่อนนะคะ โอ้โห เพื่อนๆแต่ละคนนี้แหมน่ารักมากๆเลย พอเราซูมเข้ามาดูใกล้ๆแล้วนะคะ ก็แบบน่ารักใช่เล่นเลยนะ แต่ละคนแบบแต่งตัวได้น่ารักสวยมากๆเลย ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะ นี่ พอ action แล้วแบบสวยมาก แล้วก็พี่ฝนเข้ามาดูนะคะในแบบที่อัปเดตในวันนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนท่าเต้นได้ด้วยนะ มันจะมีท่าเต้นที่แบบเพิ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้ Bella Poarch กับ action ไปก่อน <laughs> ดูความสวยของเธอซะก่อน แหม สวยจริงๆ นี่มีน้องสาวอยู่ด้านหลัง โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูท่าเต้นอื่นๆด้วยนะคะว่าเขามีตรงไหนที่มีมาเพิ่มนะ เดี๋ยวขออยู่ที่ฉาก blue screen นิดนึงนี่ท่าเต้นที่มีมาเพิ่มก็จะแบบว่าเป็นท่าเต้นประมาณนี้ นี่ action ใหม่ มี action ใหม่แล้วก็ มีท่าเต้นอื่นๆที่เข้ามาเพิ่มค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวจะค่อยๆกดให้ดูนะคะ นี่ อันนี้น่ารักมาก ดูสิ ท่าเต้นน่ารักมากเชียว โอเค มีหลายท่าเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ฝนก็เข้ามาแบบดูการอัปเดตใน map Royale High แล้วก็มาแต่งตัวเป็น Bella Poarch ได้สำเร็จแล้วจ้า เราถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้พี่ฝนกับ Bella Poarch ซึ่งเป็นน้องสาวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า <laughs>